ครับ สวัสดีครับก็พบกับ Programmer Group Thailand อีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการเปลี่ยนเซิร์ฟเวอร์นะครับ ผมเข้ามาที่ C และ XAMPP นะครับเนี่ยเวลาเราทำงานเนี่ยสร้างโปรเจกต์เนี่ยเราจะสร้างที่ htdocs ใช่ไหมครับ เวลาเราจะ format เครื่องหรือทำการลบนะครับ ไดรฟ์ C เนี่ยมันอยู่ที่ไดรฟ์ C ใช่ไหมครับโปรเจกต์เนี่ยมันจะหายไป เวลาเราทำงานเนี่ยกลัวมันหายหรือว่าเกิดการ Windows Hang Windows ล่มอย่างเงี้ย เราไม่สามารถที่จะเข้ามากู้คืนข้อมูลที่เราทำไว้ได้เลยนะครับ ทีนี้ผมจะมาสอนวิธีการสร้าง site root และสร้างdocument root เนี่ยให้วิ่งไปที่ไดรฟ์อื่นที่เราต้องการนะครับอย่างสมมติว่าผมจะทดลองเนี่ยผมจะทดลองได้ดีแล้วกัน ที่ขวานะครับ new folder ผมต้องการสร้างโฟลเดอร์ก่อนนะครับ ผมจะสร้างว่า htdoc นะครับ htdoc ขึ้นมานะครับ htdoc หลังจากนั้น เราไปที่นะครับ Adobe Dreamweaver เราทำการสร้าง root นะครับขึ้นมากดที่ site นะครับ กดที่ site new site นะครับผมจะตั้งชื่อว่า test test นะครับ path แล้วกัน path นะครับ test path เลือก path ที่เราต้องการนะครับ ผมเลือกไปที่ที่เราสร้างไว้นะครับ path คือ htdoc ใช่ไหมครับ ตัวนี้ open ไป select ตัวนี้เข้าไป กดที่ server นะครับ กด add server เลือกเป็น local network นะครับ เปลี่ยนตั้งชื่อ server เราก็ได้ ผมจะตั้งชื่อว่า htdoc นะครับตรงนี้ก็เลือก server folder เราเลือกไปที่ htdoc นะครับ ตัวนี้ ตรงนี้เว็บ URL เราตั้งว่า localhost แล้วกัน localhost ตั้งคำว่า localhost นะครับ ตัวนี้กด save ไปนะครับ กด setting นะครับ มากด save อีกครั้งหนึ่งเราก็จะได้ site root ขึ้นมาแล้ว ผมเลือก PHP นะครับ หลังจากนั้น ผมสร้างแท็กนะครับ PHP ขึ้นมานะครับ แล้วผมจะเขียนคำว่า PHP info นะครับ การ save ที่นี่นะครับ save ที่ตัวที่เราสร้างไว้ที่ไดรฟ์ D นะครับ เนี่ยอยู่ที่ไดรฟ์ D ใช่ไหมครับ htdoc ผมจะสร้างคำว่า php info แล้วกันนะครับ อ่ะตัวที php info จุด php php info จุด php กด save ไป หลังจากนั้นเราทดลองกด F12 นะครับ เพื่อรันกดที่รูปโลกก็ได้นะครับ แล้วกด preview นะครับ in Chrome ก็ได้เช่นเดียวกัน อ่ะ ทีเนี้ยมันจะรันไม่ได้ใช่ไหมครับ Not found หาไฟล์ไม่เจอใช่ไหมครับนี้ผมจะสอนวิธีการเข้า localhost ใช่ไหมครับ เพื่อที่ให้เปลี่ยนตัว document root เนี่ยให้ยิงมาที่ตัว htdoc ที่เราสร้างโฟลเดอร์ไว้ในนี้ใช่ไหมครับ ก็วิธีการนะครับก็เข้าไปที่ drive C XAMPP นะครับเลือกที่ Apache หลังจากนั้นก็ไปที่ conf หาคำว่า httpd นะครับ คลิกขวา เปิดด้วย Notepad หรือ EditPad ก็ได้นะครับ ขึ้นมา แล้วก็เลื่อนคำว่าหา โอเค document root ตัวนี้เราทำการเปลี่ยน path root นะครับ เป็น path ที่เราสร้างไว้ก็คือhtdoc ใช่ไหมครับ ตัวนี้ทำการ copy มาเลยนะครับ copy มาวางตรงนี้เป็น slash ใช่ไหมครับ ตัว directory ก็เปลี่ยนเช่นเดียวกันนะครับ วางลงไปกด save แล้วก็กดทำการ restart ตอนนี้คือมันทำการ start เราต้อง stop มันก่อนนะครับ stop มันก่อน เมื่อกี้ผมลืม stop มัน แล้วก็ทำการ stop เพื่อ start service ให้มันรู้ว่าจากว่าโอเค document root อยู่ที่นี่นะครับ stop เสร็จก็ start อีกรอบหนึ่งนะครับ start MySQL ด้วยตัวหนึ่งโอเคหลังจากนั้นเราก็ลองไปกด F12 ดูใหม่อ่ะเรียบร้อยครับ มันก็เรียบร้อยแล้ว มันก็จะย้าย root document root มาอยู่ที่ drive D ที่เราต้องการนะครับ ผมลอง echo ดูนะครับ echo ข้อมูลดูนะครับโอเค hello world นะครับ โอเค save กด F12 hello world ออก ก็ประมาณนี้ครับ ทีนี้เราก็ไม่ต้องกลัวแล้วว่าข้อมูลเราจะหาย เพราะข้อมูลก็ถูกมาอยู่ได้ที่เราต้องการแล้วนะครับ ก็ตามนี้นะครับผม ก็ขอบคุณมากครับ เดี๋ยวคราวหน้าผมมีทิปอะไรใหม่ๆก็เดี๋ยวมานำเสนอนะครับ วันนี้ก็ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ